สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือน เมษายนนะครับนักลงทุนโดยภาพรวมราคาทองคำนั้นยังเป็นหน้าบายทุกคนคงจะเถียงกันไม่ได้แต่ในระยะสั้นหรือว่าการเทรดรายวันนั้นต้องขอแจ้งกับพี่ๆนักลงทุนด้วยนะว่าเราจะต้องระมัดระวังเรื่องการปรับตัวลงของราคาทองคำด้วยถามว่าทำไมครับคุณเพราะว่าราคาทองคำนั้นกำลังเผชิญกับโหมดของการปรับฐานและก็ขาดปัจจัยสนับสนุนครับเรื่องราวของสงครามเขาเริ่มมีการคลายความวิตกกังวลกันไปบ้างแล้วซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้จากราคาทองคำและก็ราคาน้ำมันนะครับที่เริ่มมีการปรับตัวลงดังนั้นพี่ๆขาบายก็ต้องฟังในส่วนของตัวเหตุผลตัวนี้ไว้ด้วยนะว่าทองคำภาพรวมมันอาจจะเป็นหน้าบายจริงแต่การย่อตัวลงมาเนี่ยมันก็มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ที่ต้องรีบแจ้งเตือนกันไว้ก่อนเพราะว่าบางคนเห็นทองย่อพวกเขาจะเริ่มบายพอบายสมมติทองไม่ยอมขึ้นทองไหลลุยก็จะบาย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 อย่างเดียวเลยครับจนสุดท้ายแล้วพอตัวเองรับไม่ไหวทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วทองคำยังไม่ได้ออกไปไหนจากหน้าบายในภาพใหญ่เลยดังนั้นถามว่าเราจะบายได้ไหมก็ก็ต้องตอบว่าสามารถบายได้แต่แค่อย่าใส่กรอบราคาที่มันเล็กเกินไปเฉลี่ยมาให้มันไกลๆกันหน่อย Money Management ดีๆครับทองคำในช่วงนี้เนี่ยเขาวิ่งเฉลี่ยต่อวันได้เลยนะ สามพัน ถึง ห้าพัน จุดดังนั้นนักลงทุนต้องไม่ระวังเอ่อต้องต้องระมัดระวังครับทีนี้ถามว่าแล้วผมจะบายจุดไหนดีล่ะคุณครับวันที่จุดในการบายเนี่ยผมก็ให้นักลงทุนเอาไว้พิจารณานะครับอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามจุดก็คือ สองสามหกเก้าจุดสามเจ็ด สองสามห้าเจ็ดจุดสี่หนึ่ง แล้วก็ สองสามสี่สามจุดห้าเก้า ครับมีแค่สามตัวเลขตรงนี้นะในกรอบที่มีขอบเขตจำกัดอย่างพี่คุณทีถามว่าทองเนี่ยเขาปรับฐานเพื่อขึ้นต่อหรือว่าจบเวฟขึ้นเพื่อลงในระยะยาวแล้วต้องบอกว่า ภาพรวมเนี่ยผมมองว่าทองคำมันยังสามารถไปต่อได้นะ ไปต่อได้ในในที่นี้หมายความว่านี้ขึ้นทำไฮใหม่ได้แต่ในระยะสั้นๆนี้ ต้องเข้าใจแบบนี้ครับว่าทองคำหน้าบายเนี่ยเขาเริ่มขาดปัจจัยสนับสนุนแล้วตัวหลักทองคำหน้าบายมีปัจจัยสนับสนุนตัวหลักอยู่ด้วยกันสองตัวในช่วงก่อนหน้านี้หนึ่งเรื่องราวของสงครามสองคือเรื่องราวของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยทีนี้เรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันเริ่มมีความไม่แน่นอนครับคุณผู้ชมพอมันมีความไม่แน่นอนปุ๊บมันก็เลยเริ่มที่จะไม่สร้างแรงสนับสนุนให้กับราคาทองคำแล้วทีนี้มาดูเรื่องของสงครามสงครามเนี่ยยังคงมีอยู่และดำเนินต่อไปแต่มันจะต้องเป็นข่าวสงครามตัวใหม่ที่มีโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่เท่านั้นถึงจะสามารถหนุนนำให้กับราคาทองคำในการขึ้นต่อได้ดังนั้นในระยะสั้นๆนี้นะครับถ้าถามว่าทองจะขึ้นต่อไหมหรือให้น้ำหนักในเรื่องของการปรับฐานและย่อตัวลงมากกว่าผมค่อนข้างที่จะให้น้ำหนักในเรื่องของการปรับฐานในกรอบใหญ่ซะมากกว่านะครับกรณีปรับฐานเล็กๆเนี่ยทองคำสามารถลงมาที่ตัวเลขสามตัวด้านล่างตรงนี้ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะแต่กรณีที่เกิดการปรับฐานใหญ่แบบสุดๆเลยครับเอาชนิดที่ว่านั่งถึงขาบายเนี่ยตกใจเลยนะทองคำหน้าบายสามารถลงได้ลึกถึงประมาณ สองพัน สองร้อยหกสิบ เลยครับ แต่ก็ไม่ต้องตกใจขนาดนั้น เพราะว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นในวันนี้นะ จะลงแรงขนาดนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีข่าวมีอะไรบ้างแหละนักลงทุน ไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยอะไรเลยคุณล่วงลงไปเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน จุด มันก็คงจะไม่ใช่นะครับ อันนั้นแค่ให้ไว้ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเกิดขึ้นได้กับฝั่งของขา buy หลังจากนั้นค่อยไปลุ้นช้อน buy สะสมยาวๆกันมาครับในด้านล่าง ขา buy จะได้สบายใจนะครับ ถ้าถามว่ามันมันคงไม่ไหลแรงกลับลงไปแบบ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย อะไรแบบนี้ใช่ไหมคุณ คิดว่ายังครับ ยังยังไม่เห็นมุมมองการไหลลงได้ลึกขนาด สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันหนึ่งร้อย ครับนักลงทุน ตอนนี้แค่เข้าสู่โหมดของการพักตัวปรับฐานและรอคอยปัจจัยตัวใหม่ ทีนี้ถามต่อแล้วผมจะรู้ได้ไงคุณว่ามันมันจะอาจจะไปต่อก็ได้นะหรือว่ามันอาจจะปรับฐานก็ง่ายๆครับ สงครามมีอะไรคืบหน้าไหมคำว่าคืบหน้าหมายความว่ามีความรุนแรงเพิ่มเติมหรือเปล่า ถ้าจะพูดแค่เรื่องราวของในฉนวนกาซาที่ว่าอิสราเอลโจมตีฮามาสเขาก็ยังโจมตีกันอยู่ในทุกๆวันครับ เมื่อวานนี้ก็มีผู้เสียชีวิตที่ถูกโจมตีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเขตเวสต์แบงก์หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของราฟาซึ่งเป็นเขตเชื่อมต่อกันระหว่างทางฝั่งของฉนวนกาซากับประเทศอียิปต์ดังนั้นสงครามจะดำเนินต่อไป แต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรที่รุนแรงกว่าเดิมบานปลายกว่าเดิมราคาทองคำจะวิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบตรงนี้นะครับ ดังนั้นบางคนเนี่ยถ้า ผมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอพักจากการเทรดหน้า buy มาเป็นการ sell แบบระยะสั้นๆได้ไหม ก็ต้องบอกว่าได้ครับ สามารถทำได้แล้ว แต่อย่าลืมนะ ทองคำเขาปรับฐานและเขาลงได้ เพราะว่าอยู่ในโหมด wait and see ก็คืออยู่และรอดูปัจจัยตัวใหม่ ถ้ายังไม่มีข่าวใหม่เกี่ยวกับสงครามเข้ามา เขาสามารถลงได้ พี่ๆขา sell ก็ต้องไม่ประมาทตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าข่าวตัวใหม่มันเข้ามา โดยเฉพาะถ้าเป็นข่าวสงครามเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวเลขเศรษฐกิจพวกนี้นะ คือมีระยะเวลาระบุเอาไว้อย่างชัดเจน ข่าวสงครามเราจัดว่าเป็นข่าวนอกตาราง เวลาที่เข้ามาปุ๊บเขาจะมาเลยครับ โดยที่ไม่ต้องแจ้งให้ใครทราบล่วงหน้า ดังนั้นกราฟทองจะดีดขึ้นอย่างรุนแรงก็สามารถเกิดได้ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกัน อ้าว แล้วงี้ผมจะเทรดยังไงล่ะคุณครับ หน้า sell ก็ต้องเทรดล็อตน้อย น้อยกว่าปกติ น้อยกว่าฝั่งของขา buy ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าทองคำเทรนหลักตามเทคนิคยังเป็นเทรนหน้า buy เขาสามารถได้รับอิทธิพลจากหน้า buy ตอนไหนก็ได้ ชนิดที่ว่าลงปุ๊บก็จะโดนช้อน buy กลับขึ้นไปปั๊บเลย ดังนั้นขา sell ก็ต้องใส่ล็อตที่น้อยลง และก็ต้องมีการตั้ง เอส แอล อย่างจำกัดด้วย เอส แอล ผมควรจะตั้งตรงไหนดีล่ะคุณครับ แนวต้านผมให้ไว้ที่ สองพันสี่ร้อยสอง กับ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง แต่ถามใจตัวเอง ถามกำลังของพอร์ตตัวเองก่อนว่า ถ้าผม sell ตอนนี้ผมจะตั้ง เอส แอล เนี่ยนะครับ ห่างออกไป สองพันหกร้อย จุดหรือว่า ห้าพัน จุดไหวเลยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ไหวนะครับนักลงทุนครับ อย่าไปตั้งไกลขนาดนั้น เราจะใช้กรอบเล็กๆครับ เปลี่ยนมาใช้เป็น time frame ห้า นาทีหรือว่า สิบห้า นาที ในการกำหนดว่า อ๋อ โอเคครับ นั่นเดี๋ยวผมกำหนดตั้ง เอส แอล แค่ตรงนี้ก็ได้ สองสามแปดเก้า ใกล้ๆ ห่างจากออเดอร์ที่ผมเข้าประมาณพันกว่าจุด ก็ถือว่ารับความเสี่ยงได้ ตรงนี้คือหลักสำคัญที่หน้า sell จะต้องใช้เทรดในช่วงนี้นะครับ ไม่ใช่มองว่า เอ๊ะข่าวสงครามมันก็ยังไม่มานะคุณทองอาจจะเหวี่ยงขึ้นมานิดนึงทองเนี่ยมันเหวี่ยงขึ้นได้ก็จริงครับ และเป็นการขึ้นแบบตามเทคนิคก็ได้ไม่ต้องมีข่าวก็ได้แต่ผมน่ะกลัวมากเลยโดยเฉพาะกับพี่ๆขา sell ที่คิดว่ามันขึ้นมาข่าวก็ยังไม่มีนะเดี๋ยวมันก็ต้องลงมามันจะเป็นกรณีแบบนี้นะจุดครับลองฟังและจินตนาการตามผมนะผมเคยเทรดแล้วเจอแบบนี้ทองคำเหวี่ยงขึ้นมาครับตอนนั้นเทรดหน้า sell อยู่ก็ไม่ได้มีข่าวอะไรนะอ่ะโอเคครับก็ไม่มีข่าวจริงครับ และมันก็ลากผมขึ้นมาผมก็เลยคิดว่าก็เดี๋ยวคงปล่อย เอส แอล ต่อไปก่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับไม่น่าจะมีข่าวอะไรสักแป๊บหนึ่งครับข่าวมาในตอนที่ผมโดนลากพอดีแล้วไปต่ออีกชุดหนึ่งเลยโอ้โหและด้วยความประมาทของชีวิตนักลงทุนครับไม่ตั้ง เอส แอล ด้วยเพราะคิดว่ามันไม่น่าจะมีข่าวมันขึ้นไปกิน เอส แอล ผมเดี๋ยวมันก็ย่อลงมาข่าวดันมาตอนนั้นพอดีครับสรุปก็คือบาดเจ็บสองเด้งเลยจากตอนแรกที่คิดว่าจะ เอส แอล แค่นี้นะ สองพัน กว่าจุดสักพักหนึ่งโอ้โหโดนลากไปครับ ห้าพัน กว่าจุดเพราะฉะนั้นนี่คือความผิดพลาดที่ผมเคยทำและเคยเกิดขึ้นในอดีต พี่ๆนักลงทุนทุกคนต้องไม่ทำแบบนี้นะครับ เราจะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคนอื่นครับเพื่อ จะได้ไม่ทำผิดพลาด ในการเทรดของตัวเองนะโอเค อ่ะก็สรุปให้ทั้งสองหน้าแล้วนะครับแล้วทีนี้ตกลงถ้าต้องให้เลือกหน้าใดหน้าหนึ่งเนี่ยคุณจะเลือกฝั่งไหนดี ถ้าเป็นผมนะครับอย่างที่บอกเมื่อเราอยู่ในโหมด Wait and see ผมจะไม่ยึดติดอะไรกับเทรนหน้า buy ใหญ่โดยเด็ดขาดแต่ผมจะดูแค่ว่า ทองคำวันนี้เขาจะตกโซนไหนก่อนกันถ้าเขาขึ้นไปด้านบนก่อนผม sell ได้ถ้าเขาลงมาด้านล่างก่อนผมจะ buy กลับขึ้นไปเหมือนกันครับเพราะคาดว่าทองคำถ้าไม่มีปัจจัยตัวใหม่น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบราคาตรงนี้ไปก่อนครับนักลงทุนครับโอเคไหมครับทุกท่านอันนี้น่าจะชัดเจนแล้วนะเออนี่ก็คือสรุปก็คือถ้ามันลงก่อนเนี่ยซึ่งตอนนี้มันไหลลงมาแล้วคุณจะรอ buy ก่อนใช่ไหมคิดว่าวันนี้น่าจะได้ออเดอร์ buy ก่อนครับแต่จะเป็นการ buy แบบมีจำกัดนะฮะ buy จำกัดหมายความว่าอะไรครับอาจจะเทรดแค่กรอบเล็กตรงนี้ก่อนระยะ หนึ่งพันสองร้อย จุดถ้าดูแล้วไหลช้าอาจจะเทรดในกรอบใหญ่ขึ้นมานิดนึงระยะการเทรดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย กว่าจุดครับแต่ถ้าเกิดว่าลงลึกไปกว่านั้นก็คงจะต้องกระโดดออกก่อนเหมือนกันครับนักลงทุนอ้าวไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยลากไปเลยคุณมันเป็นหน้า buy เนี่ยเดี๋ยวมันก็น่าจะฟื้นหรือเปล่า ไม่มีใครการันตีการฟื้นตัวรวมถึงช่วงเวลาการฟื้นตัวได้ครับดังนั้นผมเอาสิ่งที่แน่นอนไว้ก่อนก็คือผมกำหนดกรอบในการเทรดหน้า buy ของตัวเองแล้วถ้าหลุดไปเจอแท่งเทียน Time Frame เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่านี้ผมก็คงจะต้องโบกมือลาแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับขา buy นะเพราะถือว่าเราต้องการเทรดระยะสั้นก็ให้มันจบแค่ระยะสั้นจริงๆครับพี่ๆขา buy ตามกันทันไหมครับถ้าเกิดว่าขา buy ตามกันทันทั้งหกร้อยท่านฝากนิดนึงนังจุดครับพิมพ์เลขหนึ่งให้ผมพร้อมทั้งกดไลค์และกดแชร์เข้ามาส่วนขา sell ถ้าเกิดว่าเข้าใจตรงกันขอเลขสองคนละหนึ่งตัวพร้อมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึงหนึ่งหมื่นห้าร้อยยูเอส
ราคาทองคำทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์นั้นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวในวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้
ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับเอ็กซ์เอ็มนั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วยซึ่งก็จะมี
พบกับคุณต้นกิติผู้ที่มาประสบการณ์กว่าสิบ
Live Education
ปีในตลาดหุ้นไทยทองคำและค่าเงินนะครับได้ที่โรงแรม
ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลาสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดและ ก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์เอ็กซ์เอ็มด้วยเช่นเดียวกันยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของเอ็กซ์
The Thai Resort บางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับใครที่สนใจนะครับนักลงทุนรายละเอียด การลงทะเบียนอยู่ตรงแคปชั่นแล้วฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอ็มอยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ